ต้องการอะไรขาดเหลืออะไรบ้างสสก็ต้องจัดให้หนึ่งในนั้นที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเลย
ใช่
ก็คือเนี่ยแหละค่ะพ่อยกแม่ยกทั้งหลาย
อืมพี่ๆวัยเก๋า
นะ ใช่
เออ
ที่ต้องไปดูแลสสบูมโดยเฉพาะเขตบางรักนี่คุ้นชินสนิทชิดเชื้อกันมากเลยนะคะ
ครับ
อยากให้เล่าเบื้องต้นก่อนว่าอย่างเราเองอยู่ในพื้นที่นะสสที่เป็นตัวแทนของภาคประชาชนเนี่ยเราเข้าไปทำอะไรบ้างเราเห็นภาพยังไงบ้างยกเขตบางรักเป็นตัวอย่าง
ครับก็จริงๆเขตบางรักนะครับวันนี้พี่ๆวัยเก๋ามาจากบางรักนะครับรวม
อืม
40 คน
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มาจากชมรมผู้สูงอายุเขตบางรักนะครับผมเองก็พยายามที่จะไปร่วมกิจกรรมทุกเดือนนะครับแต่ว่าบางเดือนต้องขออภัยนะครับตรงกับวันประชุมสภาจริงๆเนาะผมก็อยากไปทุกเดือนแล้วก็ครบทั้ง5เขตด้วยจริงๆผมดูทั้งหมด5เขต
อืม
ครับ
ปกครองนะครับบางรักพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบและดุสิตนะครับทั้งหมด5เขตก็จะมีกลุ่มต่างๆนะครับที่จะเป็นกลุ่มชมรมผู้สูงอายุแต่ละเขตนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากนะครับอย่างเดือนที่แล้วไปเนี่ยก็มีฉลองวันเกิดพี่ๆนะครับ
อืม
ทั้งหมด8คนก็ไปร่วมเป่าเค้กแล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมาก
โอ้โห ครับ
นะครับ
อืม
ก็ต้องเรียนจริงๆว่าการเข้าสังคมนะครับการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้จริงๆ
อืม
นะครับในฐานะคนที่อยู่กับประชาชนพี่ๆเนี่ยเราเองก็ลงพื้นที่อยู่ตลอดนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการสังเกตนะครับว่าผู้สูงอายุที่ไม่ได้เข้าสังคมนะครับหรือว่าอาจจะ ติดปัญหาไม่ว่าจะเป็นบางทีเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องของการดูแลไม่มี
อืม
ใครพาไป
อยู่บ้านคนสองคน
นะครับต้องบอกว่าพี่ๆบางรักที่มาเนี่ย
ตายาย
เป็นกลุ่มที่เราสัมผัสได้ว่ามีชีวิตชีวามีความสุขมีคุณภาพชีวิตทั้งทางกายและทางจิตใจ
อืม
นะครับสำคัญมาก ถ้าเมื่อเราเปรียบเทียบไปเยี่ยมพี่ๆบางท่านเนี่ยไม่ได้มาร่วมกิจกรรมมากก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม อ่า
นะครับฉะนั้นเนี่ย ทางท่านอาจารย์แล้วก็ทางท่านผอ.เนี่ยได้พูดแล้วว่าจริงๆการทำกิจกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่า ส่งผลจริงๆทางสุขภาพกายและ
อืม
อืม
สุขภาพใจ
ครับ
นะครับถ้าเรายังรู้สึกว่ามีคนรักเราอยู่นะครับเรามีเพื่อนฝูงที่คอยห่วงใยนะครับเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
ชีวิตเรามีคุณภาพแล้วก็รู้สึกว่ายังมีคนรักเรานะครับแล้วเราก็เอาใจใส่เขาด้วย
อืม อืม
นะครับทุกๆวันเราก็จะคิดถึง
อืม
นะครับเพื่อนๆนะครับคน แวดล้อม
ค่ะ
นะครับที่เราจะเจอกันในทุกๆวันดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่ง ที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญอย่างมาก
อืม
นะครับในฐานะสสที่เราลงพื้นที่เนี่ยเราก็เจอปัญหาต่างๆมากมายนะครับเมื่อกี้ผมได้เกริ่นนำไปแล้วเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
การเดินทางผมเองเป็นสสในพื้นที่ ไข่แดงของกรุงเทพมหานครเลย
อืม
ค่ะ
เวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหมันรถติดไปหมดเดินทางยากนะครับผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยเรื่องการจราจรเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากอย่างพี่ๆบางรักเนี่ยจะรู้ดีเลยว่า
อืม ค่ะ
<coughs> ในพื้นที่เราเนี่ยจะมีสวนสาธารณะน้อยแล้วก็มีสวนสาธารณะ ในพื้นที่ที่มันจำกัดมากนะครับเนื่องจากส่วนใหญ่จะเป็นย่านการค้าย่านเศรษฐกิจนะครับอีกเขตหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างก็คือเขตสัมพันธวงศ์
อืม ในเมืองอะเนาะ อืม ค่ะ
นะครับบริเวณเยาวราช
เยาวราชอะเนาะ
เราแทบจะไม่มีสวนสีเขียวเลยนะครับเมื่อเราเทียบกับต่างประเทศนะครับ อย่างปักกิ่งเองเนี่ยต้องบอกว่ามีพื้นที่สีเขียวกว่า 50%
ครับ
โอ้โห
นะครับเชื่อไหมครับว่ากรุงเทพเนี่ยเรามีพื้นที่สีเขียวที่เขาเอาเกาะกลางถนนเนี่ย
เยอะมาก
นับแล้ว
มานับแล้วเนี่ย
อืม
อยู่ไม่ถึง 7%
โอ้โห
โอ้
เมื่อเทียบกับปักกิ่งเนี่ย 50% ถ้าพี่ๆคนไหนได้ไปประเทศจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยออกมาใช้นะครับบริการออกมาเดินสวนสาธารณะอยู่แทบทุกวันเลย
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือปัญหาของโครงสร้างแล้วก็ผังเมืองของกรุงเทพด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำกิจกรรมอันนี้มันก็เป็นปัญหาที่เราพยายามแก้
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
ปัญหาถัดมาครับก็คือเรื่องสวัสดิการนะครับไหนพี่ๆคนไหนบอกว่าเบี้ยผู้สูงอายุตอนนี้พอใช้บ้างครับมีไหมครับ
มีไหมเอ่ย 600
โอ้
600 700
800
อืม
1,000พอไหมครับ
ไม่พอนี่
ไม่พอใช่ไหมครับ
สามนี่คือสามอะไรคะเนี่ย
ขออะไรครับ300เหรอ
3,000
3,000
3,000 อาจจะ
เรื่องนี้
3,000 ก็พอแล้ว
พอเนาะ
วะขอวันละร้อย
วันละ 100
เออ
อ่า
เอางี้ปัจจุบันเนี่ย60 บาทขั้นต้นเนี่ยวันละ20พอไหมครับ
ไม่พอ
อื ม
ไม่พอนะ
อืม
30 วันตกวันละ20 บาท
วันละ20 บาทกินอะไรเอ่ย
ซื้อข้าวได้ไหมครับซื้อข้าวได้ไหม
ไม่ได้
ได้เนาะได้ครึ่งจานค่ะสสนะ
ได้ครึ่งจาน
20 บาทซื้อเลให้ถุงเล็กเลยครับพี่
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่อันนี้แอบขายเนาะ พรรคประชาชนให้ความสนใจมาโดยตลอด
อืม
นะครับตั้งแต่สมัย
อืมขายเลยแหละไม่ได้แอบอันนี้ ครับ
<laughs> เราพูดถึงเฉยๆเนาะตั้งแต่
อ๋อครับพี่
อ่า
สมัยพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานสสณัฐชานะครับ
อืม
ได้ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอด
อืม
ผมเชื่อนะว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองพูด นะครับ แต่ต้องบอกว่าคนที่ทำนะครับแล้วผลักดันไม่เคยลืมนะครับพูดเรื่องนี้ทุกเวทีพูดเรื่องนี้ทุกโอกาสก็คือสสกายณัฐชาครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ซึ่งเสียงของพี่สาวพี่ชายเมื่อสักครู่นี้ก็คือเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่สำเร็จ
รู้รับรู้แล้วนะ อืม
นะครับแต่ผมต้องเป็นพยานคนหนึ่งว่าสสกายไม่เคยลืมเรื่องนี้พยายามผลักดันมาตลอดแต่ต้องบอกว่าด้วยกระบวนการนะครับครม.ยังไม่อนุมัติ
อืม
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องทำครับ
อืม
ผมพูดมาตลอดตั้งแต่หาเสียงว่าพี่ครับ600 บาทอะพอไหม
อืม
ร้อยทั้งร้อยบอกว่าไม่พอครับ
ครับ
นะครับอันนี้คือสวัสดิการ นี่คือเรื่องพื้นฐานและเรื่องโครงสร้างของประเทศเรานะครับผมขอ ยกตัวอย่าง อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งเป็น case study แล้วกัน
อืม
ทำไมผมถึงพูดถึงประเทศจีนอยู่บ่อย
อ่า
ผมเองเนี่ย ศึกษาแล้วก็เรียนที่ประเทศจีนมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับ
อ่า
ผมอยู่ที่จีนมา8 ปี
ครับ
นะครับเราได้เห็นสังคม
อ๋อ
Aging Society ที่ประเทศจีนเนี่ยกำลังเจอ ผมต้องบอกว่าประเทศจีนเนี่ยหนักกว่าเรานะครับทำไมถึงหนักกว่า
ค่ะ อืม
ในช่วงระยะหนึ่งประเทศจีนมีนโยบายบุตรคนเดียว
อ่า
หนึ่งครอบครัวลูกคนเดียว
หนึ่งครอบครัวบุตรหนึ่งคน
อ่า
ครับ
นะครับด้วยณตอนนั้นเนี่ยจุดประสงค์คือประชากรล้นประเทศแล้ว
อืม
ครับ
อืม
นะครับแต่ในช่วงหนึ่งเขากำกับดูแล หนึ่งครอบครัวคุมกำเนิดไม่สามารถให้มีบุตรเกินหนึ่งคนได้
ครับ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ประเทศจีนตอนนี้กำลังเจอทุกวันนี้คือ สามีภรรยาดูแลพ่อแม่ทั้งสองฝั่ง4 คน
อืม
และลูกอีกนะครับลูกอีกกลายเป็น2ดูแล5 นะครับ
ก็คือภาระหนักอึ้งเนี่ยมาตกอยู่ที่วัยทำงานอย่างเราเนี่ยนะคะเออ
ภาระหนักอึ้งเลย นะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุของประเทศจีนเนี่ยทุกวันนี้ด้วยสัดส่วนเนี่ย คล้ายๆกับเรา
อืม
นะครับประมาณ 22% แต่
ครับ
22% ของ 1,400 ล้านคน
อืม
เป็นเท่าไหร่ฮะ
นั่นก็คือประมาณเป็นจำนวนประมาณ300 ล้านคน
โอ้
ตอนนี้ประเทศจีนกำลัง เรียกว่าลองผิดลองถูกอยู่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้กฎหมาย นะครับเราจะให้ อายุการเกษียณขยายมากขึ้น
อ่
อืม
นะครับจาก
า
60 ขึ้นไป 63 ด้วยประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยยังมีศักยภาพ
อืม
ร่างกายแข็งแรงอยู่
อืม
แล้วก็มีประสบการณ์
อืม
ที่คนรุ่นใหม่ยังจะต้องเรียนรู้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากฎหมายเรื่องนี้เนี่ยเราอาจจะหารือกันได้นะครับพิจารณาในการขยายอายุ
ครับ
อืม
นะครับก็ต้องเป็น เปิดเวทีให้มีการถกเถียงกัน
อืม
นะครับ
อืม
นะ
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากครับ มันจะมีเรื่องของ อย่างผมยกอีกตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยไฟไหม้ ที่พื้นที่ผมเองนะครับชุมชนตรอกโพถ้าใครยังจำได้เนี่ยเกิดไฟไหม้ใหญ่เลยที่พื้นที่เยาวราช
อืม
นะครับ มีอาสาสมัครกู้ภัยดับเพลิงจำนวนมาก นะครับอยากจะมาช่วยเพราะว่าไฟไหม้ใหญ่เลยใจกลางกรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
ทุกคนมาออตรูกันด้วยความหวังดี
อืม
แต่ไม่มีคนที่คอยกำกับสถานการณ์เป็น Command Center
อืม
การเข้าถึงการช่วยเหลือ การยับยั้งสถานการณ์ ในพื้นที่เนี่ยเลยเกิดความวุ่นวาย
แล้วก็ช้าด้วย
ช้าด้วย
อืม
รถดับเพลิงมาทั้งหมดเนี่ย33 คัน
ครับ
ไม่มีคันไหนเข้าได้เลยเพราะติดขัดด้านการจราจร
อืม
ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับ ผมจะโยงไปเรื่องของอาสาสมัครกู้ภัย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยงานของอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยมีหลายระดับมีหลายหน้าที่มาก แต่ปัจจุบันไม่มีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับ ถ้าจะให้พี่ๆอายุ 60-70 ที่มีเจตนาดีเนี่ยไปปีนตึกเนี่ยมันก็คงไม่ถูก
อืม
อันตราย
เรียกว่า job description
ครับ
อ่าคือ
นะครับแต่ถ้าเราแบ่งชัดเจนนะครับ เราให้พี่ๆที่มีประสบการณ์นะครับ อยู่ในระดับ command center
อืม
อืม
นะครับ ใครที่อายุน้อยหน่อย สามารถปีนป่ายได้กระโดดได้
อืม
นั้นก็ไปทำในด้านนั้น
อืม
อืม
นะครับ ถ้าเราผลักดันนะครับ ผมกำลังจะสื่อว่า งานยังมีอีกเยอะนะครับ ที่ให้ผู้สูงวัยเนี่ย
ครับ
สามารถมีส่วนร่วมได้ เรายังสามารถให้เขามีส่วนร่วมในการใช้ประสบการณ์ของเขาเนี่ยที่สะสมมาโดยตลอดเนี่ยยังช่วยเหลือสังคมได้อีกมากมาย
ครับ
นะผมคิดว่าในฐานะภาครัฐเนี่ยถ้าเราสร้างบริบทที่ตอบโจทย์กับผู้สูงอายุเนี่ยเราจะสามารถไม่ว่าจะเป็นสร้างรายได้นะครับ ผู้สูงอายุก็ไม่ต้องพึ่งหวังแต่เบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะครับเป็นเงินออม
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็เรายังสามารถถ่ายทอด แล้วก็เป็นการสื่อสารให้กับคนรุ่นใหม่ได้ ทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่า generation gap เนี่ยมีอยู่
แก๊ปค่ะ
ครับ
จริง
อืม
นะครับ เด็กๆรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ได้คุยกับผู้สูงอายุเท่าที่ควรนะครับ เราสามารถใช้การงานในการสื่อสารเหล่านี้ให้มากขึ้นในการสร้าง
อืม
ความสัมพันธ์ที่กระชับ
อืม
ยิ่งขึ้นนะครับ ให้กับในระหว่าง generation นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับ
อืม
ในพื้นที่และก็ข้อเสนอแนะครับ ขอบคุณครับ
อืม
ครับขอบคุณครับสสปารเมศ วิทยารักษ์สรรค์นะครับคุณ